ถ่ายคลิปเราที่เด้า ไล่ลีลาหน่อย มองไม่เห็นชัด สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ อยู่กับผมนะครับสอสำราญดี channel นะครับ วันนี้เรามานะครับ ขุดบ่อกันนะครับ นะ ชั้นแรกนะครับ เอาดินทรายสวยๆนะครับ ไปขายก่อนนะครับ แล้วต่อไปก็จะลงดิน ดินอะไรวะ ดินดานครับ ดินดานนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ ครับเพจนะครับ ทักเพจเข้าของเราเข้ามาได้เลยนะครับ เพจสอสำราญดีนะครับ หรือว่าติดต่อผมโดยตรงได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่กับทีมงานบอเบียนะครับ บอเบียนะจ๊ะนะจ๊ะนะฮะ ทำงานกันเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงเช้านะครับ คนขับเพิ่งตื่นครับ สายรำครับ สายรำ บ่อเราก็จะเนินๆหน่อยนะครับ ทางออกนะครับ ลากเกียร์หนึ่งประมาณ 500 เมตรนะครับ พี่น้อง สุดจัด ไม่แรงจริงอยู่ไม่ได้ครับ ครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับทีมงานสอสำราญดีนะครับ แล้วก็ทีมงานบอเบียนะฮะ นี่ครับ อารมณ์คงครับเนี่ย ดูคนขับนะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ